สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฮททริกติดขอบด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทีมชาติ croatia ที่ได้เข้ารอบรองติดมีลุ้นที่จะไปเข้ารอบชิงเหมือนกับปี 2018 เหตุใดทีม croatia นั้นถึงมาได้ไกลขนาดนี้ ทั้งที่ในทีมพวกเขามีแต่ตัวเก่าๆอย่างลูก้าโมดริช อีวานเปเรซิชและผู้เล่นที่ไม่ค่อยโด่งดังมีชื่อเสียงอีกมากมายในทีม พลพรรคตราหมักลุกเข้ารอบรองชนะเลิศ 2 สมัยติดต่อกัน สร้างสถิติใหม่ในการยิงจุดโทษ 3 ครั้งที่ผ่านมา เมื่อต้องถึงการดวลจุดโทษนั้น croatia ก็สามารถเก็บชัยได้ทั้งหมด เรียกได้ว่าสุดยอดมาก ทำไม croatia นั้นสำเร็จกับวิธีการที่เขาต้องยื้อเพื่อมาดวลจุดโทษ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าการเล่นของ croatia เป็นการเล่นที่หลายคนอาจจะดูว่าน่าเบื่อซะเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่ปี 1998 ที่ croatia ได้อันดับ 3 ในปีนั้นถือว่าเป็นเกมรุกที่แบบสุดยอด มีการบุกทุกรูปแบบ โดยการเล่นเกมรุกของดาวอร์ซูเกอร์และสโวดิเมียร์โบบัน 2 ตำนานกองหน้าของทีมชาติ croatia แต่หลังจบยุคของพวกเขาไป ก็ไม่มี generation ใหม่ขึ้นมาทดแทนพวกเขาทั้งสองคน ดังนั้น croatia จึงต้องหันมาเล่นแนวรับซะเป็นส่วนใหญ่ จนมาถึงยุคของสลาเวนบิลิชกุนซือไฟแรงณตอนนั้นที่มีความพยายามจะนำฟุตบอลแบบ pressing เข้ามาสู่ croatia และในขณะนั้น croatia เรียกได้ว่าเป็นยุค golden generation ที่มีผู้เล่นยุคใหม่เข้ามาในทีม เช่นลูก้าโมดริช อีวานราคิติช อีวานเปเรซิช และมาริโอมานซูคิช เรียกได้ว่ายุคนั้นเป็นยุคทองของ croatia เลยทีเดียว croatia ในยุคนั้นเน้นการ pressing และเกมรุกอันน่าดุดัน การต่อบอลที่แม่นยำ และสุดท้ายต่อมาจะเป็นนิโก้โควัตที่เข้ามารับช่วงต่อ และพาทีม croatia เข้าสู่ทีมชั้นนำของยุโรปได้ แต่ซึ่งน่าเสียดายที่กุนซือหนุ่มไฟแรงทำทีมมีฟอร์มการเล่นที่ดี แต่สุดท้ายต้องมาอกหักในฟุตบอลยูโร 2012 และฟุตบอลโลก 2014 จนมาถึงปัจจุบันยุคของสลัตโกดาลิชกุนซือแทบจะไม่มีใครรู้จักที่เรียกได้ว่าแฟนบอลในประเทศยังงงว่าเขาคนนี้เป็นใคร สิ่งที่ดาลิชเข้ามาติดตั้งให้กับทีม คือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่น เรียกได้ว่าถ้าทำไม่ได้เกมรับก็อย่าเสียประตู ครองบอลเน้นเอาชัวร์มีจังหวะจบได้ให้จบ ถึงแม้จะไม่เป็นประตูก็ตาม เรียกได้ว่าแผน pressing ที่เคยทำมาของยุคแรกๆ ไม่มีผลเลยสำหรับเขา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกปี 2018 ที่ทำให้ croatia มีแนวทางการเล่นฟุตบอลที่ชัดเจนเน้นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่จนทำให้ได้รองแชมป์โลกมา การมาเล่นด้วยแผนแบบนี้ที่ยื้อยุดฉุดกระชากทำให้เกมรุกของทีมฝั่งตรงข้ามนั้นหยุดชะงัก เกมรับที่เหนียวแน่นที่ไม่ผลีผลามบุก ไม่ pressing เน้น compact ตรงกลาง สิ่งเหล่านี้คือทำให้ croatia ประสบความสำเร็จตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันที่ณตอนนี้ croatia สามารถเข้าไปถึงรอบรองถ้าแย่ที่สุดสำหรับ croatia ณตอนนี้คือจบอันดับที่ 4 ของบอลโลกซึ่งถือว่าพวกเขามาได้ไกลเหลือเกินสำหรับผู้เล่นในชุดนี้ที่มีบรรดาตัวเก่ามากมายที่หมดยุคที่เรียกได้ว่า Golden Generation ไปแล้วมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดของ croatia นั่นคือการเล่นเหนียวเพื่อลุ้นตอนจุดโทษทำไมถึงเป็นอย่างนั้นการเล่นแบบเคี่ยวลากดินเรียกได้ว่าเป็นการใช้ความอดทนความพยายามและมีสมาธิอย่างมากสิ่งเหล่านี้หลายคนเรียกได้ว่าอาจจะเป็นการคิดแบบง่ายๆว่าก็เล่นเกมรับไปสิก็ไม่ได้เห็นยากอะไรเลยแต่ว่าถ้ามองหลักความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ยากมากในสนามไม่ให้คู่แข่งนั้นเข้ามาทำประตูได้เสียพลังงานไปอย่างมากและสิ่งเหล่านี้ทำให้แฟนบอลนั้นต้องอึดอัดและเป็นการขัดกับการเล่นฟุตบอลในสมัยใหม่ที่ทุกคนต่างจะเข้าใจกันก็เชื่อได้ว่ามีนักเตะบางคนใน croatia นั้นก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจวิธีนี้เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าใจว่าทีมของพวกเขานั้นมาได้ไกลขนาดนี้ว่าเพราะอะไรกว่า 120 นาทีที่ต้องข่มใจมีสติและมีสมาธิในเกมรับเพื่อที่จะหลอกล่อให้คู่แข่งนั้นตายใจเพื่อให้บุกเกมรุกใส่และเล่นเกมรับเพื่อรอสวนกลับเพียงอย่างเดียวในเกมพบกับญี่ปุ่นในรอบ 16 ทีมนั้นเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในครึ่งแรกนั้นญี่ปุ่นนั้นมาได้อย่างสุดยอดใส่เกมบุกไม่กลัวทีมจากฝั่งยุโรปและแน่นอนว่าพวกเขานั้นได้พลังใจมาจากการชนะเยอรมนีและชนะสเปนและเข้ารอบมาด้วยแชมป์กลุ่มสุดท้ายแล้วพวกเขาญี่ปุ่นบุกมาได้ประตูนำ1-0 จากไดเซนไมดะณเวลานั้นหลายคนก็ต้องคิดว่าญี่ปุ่นนั้นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นเข้ารอบไปได้และหลายคนนั้นก็คิดอีกว่า croatia นั้นจะต้องแพ้ในเกมนี้อย่างแน่นอนแต่สุดท้ายแล้ว croatia ก็ทำให้เห็นว่าเกมรับของเขานั้นมีประสิทธิภาพดีแค่ไหนและเกมรุกพวกเขายังคงไว้ใจได้โดยการได้ประตูตีเสมอจากลูกโหม่งของอีวานเปเรซิชสุดท้ายแล้วญี่ปุ่นต้องตกอยู่ในภายใต้เกมของ croatia สุดท้ายทำอะไรไม่ได้ต้องยื้อไปถึงช่วงดวลดีกาหลังจากเต็ม 120 นาทีเสมอ1-1 และสิ่งที่เขาต้องการก็มาถึงคือการดวลจุดโทษพวกเขาทำได้ด้วยการชนะจุดโทษญี่ปุ่นเข้าไปเจอกับบราซิลในรอบ 8 ทีมสุดท้ายพอมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายนั้นหลายคนคิดว่าแน่นอนบราซิลนั้นเจอกับ croatia ก็ต้องเป็นบราซิลสิที่สามารถจะเอาชนะและเข้ารอบต่อไปเพราะเข้ามาด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้บราซิลนั้นขึ้นเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์โลกในทัวร์นาเมนต์นี้แต่สุดท้ายนั้น croatia ก็ทำให้เห็นว่าเขานั้นมีดีทางด้านเกมรับแค่ไหนโดยการยื้อ เสมอกับบราซิล 0-0 ใน 90 นาที แต่สุดท้ายแล้วบราซิลนั้นมาได้ลูกความหวังจากความสามารถเฉพาะตัวของเนย์ม่าร์ที่ลากเลี้ยงเข้าไปยิงจนขึ้นนำ1-0 ในช่วงต่อเวลา แต่สุดท้ายแล้วโครเอเชียด้วยความใจสู้ไม่ยอมแพ้ง่ายจากจังหวะโต้กลับมาลูกยิงตีเสมอนั้นไปฉลับมาควินยอสเข้าประตูไปทำให้โครเอเชียณเวลานั้นเสมอบราซิลเป็น1-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ สุดท้ายแล้วจบ 120 นาทีเป็นโครเอเชียที่ทำได้เข้าไปโดนจุดโทษอีกครั้งกับบราซิล สุดท้ายแล้วโครเอเชียก็ทำได้สามารถเอาชนะจุดโทษบราซิลไปได้ 4-2 เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ช็อกโลกเหลือเกินที่เต็ง1ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดาย ซึ่งตัวแทนสำคัญนั้นก็คือผู้รักษาประตูมือหนึ่งในทีมชาติของเขาอย่างโดมินิก ลิวาโควิชเรียกได้ว่าเป็นผู้รักษาประตู no name อีกคนหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เขาจะเหนียวได้ขนาดนี้ ซึ่งในเกมของบราซิลนั้นเจ้าตัวเซฟเยอะที่สุดด้วยการมีทั้งหมด 11 เซฟ ซึ่งมากที่สุดในบอลโลกณขณะนี้ และทำสถิติใหม่เป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่สามารถเซฟจุดโทษได้ 4 ครั้งติดในบอลโลกเป็นคนแรก เรียกได้ว่าฟอร์มนั้นสุดยอดจริงๆ จากผู้รักษาประตู no name คนนี้ลิวาโควิช จากในฟุตบอลโลกรอบ 18 ทีมตำแหน่งตัวจริงของผู้รักษาประตูของโครเอเชียจะเป็นดานิเอล ซูบาซิสผู้รักษาประตูจอมเก๋า ณ เวลานั้นซูบาซิสก็เซฟจุดโทษเช่นกัน พาโครเอเชียผ่านทั้งเดนมาร์กในรอบ 16 ทีมและรัสเซียในรอบ 8 ทีมได้สำเร็จ โดยทำสถิติเซฟไปถึง 3 จุดโทษในรอบนั้น 4 ปีต่อมานั่นก็คือปีนี้นั่นเอง โดมินิก ลิวาโควิชก็ทำได้เช่นเดียวกันเหมือนฉายหนังม้วนเดิมเป๊ะๆ ด้วยการเซฟ 3 จุดโทษในเกมชนะญี่ปุ่น และอีก 1 เซฟจากนัดบราซิลในรอบ 8 ทีม ทำให้ทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ เมื่อมองในรายละเอียดแล้วนั้นจะพบว่าประตูทั้งสองคนในทีมชาติโครเอเชียนั้นเหมือนกันอย่างแบบไม่น่าเชื่อ ซูบาซิชเป็นดาวรุ่งในทวารที่แจ้งเกิดกับไฮดุกสปิทและไปโด่งดังกับโมนาโก และเขาก็ได้รับโอกาสติดทีมชาติอย่างเรื่อยมา และเขาได้รับโอกาสเป็นมือหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2016 ซึ่งกว่าจะเป็นมือหนึ่งนั้นเจ้าตัวก็อายุปาไปถึง 32 ปีแล้ว ส่วนลิวาโควิชนั้นก็เป็นนายประตูรุ่นน้องของซูบาซิชในระดับทีมชาติตั้งแต่เล็กๆ เขาแจ้งเกิดมากับ NK ซาเก็บและดินาโมซาเก็บ และเพียงหลังจากไม่นานหลังจากที่ซูบาซิชเลิกเล่นทีมชาติ เจ้าตัวนั้นก็กลายมาเป็นมือหนึ่งทันทีแบบไม่ได้ตั้งตัว การเป็นตัวสำรองนั่งรออยู่ข้างสนามนั้นในตำแหน่งผู้รักษาประตูนั้นไม่เหมือนตำแหน่งอื่น เพราะนี่คือตำแหน่งที่นานๆทีผู้รักษาประตูมือสองอาจจะมีบทบาททำมือหนึ่งไม่เจ็บหรือไม่โดนไล่ออก เขานั้นก็ไม่มีโอกาสได้ลง ดังนั้นสิ่งที่พิเศษสำหรับผู้รักษาประตูนั้นต้องหาสิ่งต่างๆ และสิ่งใหม่ๆ เพื่อทำให้ตัวเองนั้นมีแนวทางอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้โค้ชเห็นว่าเขาสมควรได้รับลงตัวจริง การเซฟจุดโทษนั้นเป็นหนึ่งในที่ลิวาโควิชนั้น ทำบ่อยๆอยู่ในสนามซ้อมเรียกได้ว่าเป็นผู้รักษาประตูมือ2ที่เซฟจุดโทษได้ดีคนหนึ่งเลยนะเวลานั้นจนถึงณปัจจุบันที่ความเชื่อใจของโค้ชปัจจุบันให้ลิวาโควิชเข้ามาเป็นมือหนึ่งอย่างรวดเร็วต่อจากซูบาซิชที่เพิ่งเลิกเล่นทีมชาติไปเราจะเห็นได้ว่ามีอีกรายหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นมือ2ในการเซฟจุดโทษย้อนกลับไปเมื่อฟุตบอลโลกปี 2014 ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของจานหลุยส์ฟันเก่านั่นคือทิมครูนายประตูทีมชาติเนเธอร์แลนด์ที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเซฟจุดโทษกับคอสตาริกาในรอบ8ทีมสุดท้ายณเวลานั้นไม่มีใครคาดคิดว่าจานหลุยนั้นจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูเพื่อลงมาเซฟจุดโทษและนี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าผู้รักษาประตูมือ2นั้นที่มีจุดเด่นในการเซฟจุดโทษก็มีประโยชน์เหมือนกันสุดท้ายนี้ croatia จะไปได้ไกลแค่ไหนจะมีเกิดการรีแมตช์นัดชิงเมื่อปี 2018 หรือเปล่ากับฝรั่งเศสก็ต้องมารอลุ้นและติดตามเชียร์ในค่ำคืนวันที่ 13 ธันวาคมนี้ว่าพวกเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนกับยุคเก่าของ croatia คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ